10 นาทีมีคำตอบ โดยนายปฏิรูป
สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักทุกท่านก็กลับมาพบกับ10 นาทีมีคำตอบโดยนายปฏิรูปนะครับ ซึ่งเราก็ได้พูดกันไป เมื่อ 2-3 วันก่อนนะครับ เรื่องของสภาพปัญหาของประเทศความเสียหายที่เกิดจากการทุจริตคอร์รัปชันนะครับ เรื่องของ ความเหลื่อมล้ำปัญหาสังคมไม่เป็นธรรม นี่ก็คือปัญหาหลักๆที่ว่าเราทำไมจึงต้องมีการปฏิรูปนะครับ ซึ่งก็ว่ากันไปแล้วเรื่องของสภาพปัญหาของประเทศ แล้วก็รวมถึงความหมายของการปฏิรูปด้วยเพราะว่าก็แน่นอนครับ เมื่อเราจะทำอะไรก็แล้วแต่เราคงจะต้องทำความเข้าใจกับสิ่งที่เราจะทำนั้นซะก่อน อย่างเช่นเรากำลังจะปฏิรูปประเทศเราก็คงจะต้องทำความเข้าใจกันซะก่อนนะครับว่าปฏิรูปนี่มันหมายความว่าอย่างไรความหมายมันคืออะไร หรือว่าพูดกันเท่ๆกันไปอย่างนั้นเองคนนั้นก็บอกปฏิรูปคนนี้บอกปฏิรูป แต่สุดท้ายเนี่ยเมื่อมีการคุยกันไปคุยกันมาแล้วเนี่ยนะครับเอ๊ะแล้วปฏิรูปเนี่ยมันหมายความว่าอย่างไรล่ะนะครับแล้วมันจะทำกันยังไงแล้วทำแล้วมันจะ เกิดผลอย่างไร มันจะมีผลต่อเราไหมประชาชนคน เดินดินคนรากหญ้าทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยนะครับ จะ ได้รับผลจากการปฏิรูปอย่างไรนะครับอะไรต่างๆเหล่านี้มันก็มีคำถามออกมากันมากมายก่ายกองเลยทีเดียว ซึ่งเมื่อวานนี้นะครับเราพูดถึง ความหมายของการปฏิรูปกันไปแล้วนะครับได้เข้าใจแล้วคุณฟังก็คงจะทราบกันแล้วว่า คำว่าปฏิรูปนั้นมันมีความหมายอย่างไร วันนี้ นะครับเราก็จะมาพูดถึง เมื่อเราทราบสภาพปัญหาของประเทศแล้วนะครับวันนี้เราจะมาว่ากันเรื่องของความเสียหาย ที่เกิดจากการทุจริตคอร์รัปชันนะครับ ซึ่งเรา ได้มีการพูดกันไปแล้วว่าปัญหาเนี่ย หลักๆเลยที่ทำให้เราจะต้องมีการปฏิรูปนั้นปัญหา เรื่องแรกก็คือเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันนะครับ ทีนี้เรารู้ว่ามันมีการปัญหาคือการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยเป็นตัว ที่จะทำให้เรานั้น จะต้อง เรียกว่าเป็นตัวขัดต่อการพัฒนาประเทศนะครับเป็นตัวที่จะถ่วงความเจริญอะไรทำนองนั้น ก็สุดแล้วแต่ที่เราจะคิดกันเนี่ยนะครับ แต่ว่า เราก็ต้องมาดูว่าเมื่อมันเกิดการทุจริตคอร์รัปชันขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับ แล้วมันยังไง มันทำให้บ้านเมืองมันเป็นยังไงมันอยู่ได้ไหมมันเสียหายหรืออย่างไรถึงจะต้องมีการปฏิรูปนะครับวันนี้เราจะมาว่ากันความเสียหายที่เกิดจากการทุจริตคอร์รัปชันนั่นเองนะครับ ซึ่งเราก็ทราบกันดีอยู่แล้วว่าการทุจริตคอร์รัปชันนั้นเป็นปัญหาที่คนส่วนใหญ่ให้ความสนใจ แล้วก็มองว่าเป็นรากเหง้าของปัญหา แล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นของปัญหาหลายๆอย่าง แล้วก็ได้มีการประเมินมูลค่าความเสียหายที่เกิดจากการทุจริตคอร์รัปชันทั้งประเทศ เขาบอกว่าแหมมันอยู่ที่ประมาณ 300,000 ล้านบาทต่อปี นอกจากนี้การทุจริตคอร์รัปชันก็ยังส่งผลให้ประเทศไทยนั้นเนี่ยขาดความน่าเชื่อถือ แล้วก็เป็นอุปสรรคต่อการลงทุนและการทำธุรกิจภายในประเทศด้วยนะครับ ทีนี้เราก็มาดูกันว่าความเสียหายที่เกิดจากการทุจริตคอร์รัปชันนั้น เพื่อที่เราจะได้มีความเข้าใจมากขึ้นนะครับ เราก็จะมาว่ากันเลย ซึ่งสมัยหนึ่งนั้นเนี่ยนะครับ คุณฟังก็คงจะเคยได้ยินคำพูดทำนองที่ว่า รวยแล้วไม่โกง หรือว่า โกงได้แต่ขอให้ชาวบ้านได้ประโยชน์ ซึ่งอันเนี้ยหลายๆคนก็บอกว่าแหมมันเป็นคำพูดที่เรียกว่าเป็นวลีอมตะแล้วนะครับ สามารถที่จะรู้สึกรับได้ให้อภัยได้ นะครับ ซึ่ง นิสัยคนไทยเราก็ทราบกันดีส่วนใหญ่ก็เอาหน่าหยวนๆ ถ้อยทีถ้อยอาศัยนะครับอารมณ์อร่วยกันไปไม่เป็นไรหรอกโกงนิดโกงหน่อยนะครับแต่ว่าเราได้ประโยชน์ก็ถือว่าโอเคกันก็แล้วกันไปทำนองนั้น พอมาถึงปีนี้นะครับ ก็คงจะเห็นกันชัดเจนแล้วว่าคำพูดที่ว่าหยวนๆกันไปอะไรทำนองนี้นะครับ จะทำให้เกิดความเชื่อแบบผิดๆแล้วก็ยังเป็นการบ่มเพาะ เรียกว่าบ่มเพาะเนื้อร้ายลงไปในจิตสำนึกของคน เพื่อจะให้ยอมจำนนกับสิ่งชั่วร้ายทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้นะครับเพราะว่านั้นพอเอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยผู้ที่มีพฤติกรรมทุจริตก็ล้วนแล้วแต่ ต้องบอกว่ายังไงล่ะยิ่งโกงก็ยิ่งรวยนะครับโกงไม่รู้จักอิ่มกินไม่รู้จักพอ สุดท้ายก็กลายเป็นความเคยชินชินชาไป ซึ่งก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าการพัฒนาประเทศไทย ที่ยังล่าช้าอยู่ทุกวันนี้เหมือนกับย่ำยาว ขออภัยครับย่ำเท้าอยู่กับที่เนี่ยนะครับส่วนหนึ่งก็เป็นปัญหามาจากการทุจริตคอร์รัปชันนั่นเองคุณฟังว่าอย่างนั้นไหมล่ะนะครับก็ลองคิดตามกันดูก็ได้ ซึ่งอันนี้ถ้าจะเปรียบกันไปแล้วเนี่ยนะครับแหมเขาบอกว่าทุจริตคอร์รัปชันนั้นเปรียบเหมือนกับ มะเร็ง พอพูดถึงมะเร็งนี่ ทุกคนก็รู้สึกขนหัวลุกเลยทีเดียวนะครับทุกคนก็กลัวเพราะว่า มะเร็งนั้นก็ยังเป็นโรคร้ายที่ฆ่าชีวิตผู้คน มานับต่อนักแล้วนะครับแล้วก็ยังคงเป็นโรค ร้ายแรงอันดับหนึ่งเลยก็ว่าได้จนถึงทุกวันนี้นะครับเรียกว่ายังรักษาแชมป์อยู่ พูดถึงโรคมะเร็งแล้วแหมผมเชื่อว่าหลายคนคงจะไม่ พอฟังแล้วนี่นะครับก็คงจะรู้สึกว่า ต้องบอกว่ารู้สึกสยองกันไปเลยทีเดียวซึ่งการทุจริตคอร์รัปชันนั้นก็เหมือนกับมะเร็งคุณฟังลองนึกถึงนะครับว่าน่าเกลียดน่ากลัวขนาดไหนนะครับ ซึ่งทุจริตคอร์รัปชันก็เหมือนเป็นมะเร็งของประเทศชาติแล้วก็บ้านเมืองนั่นเองนะครับคอย ฉุดรั้งไม่ให้ประเทศไทยนั้นมีการพัฒนา ยังคง ต้มเตี้ยมต้มเตี้ยมอยู่อย่างนี้นะครับเหมือนคนเป็นมะเร็งเนี่ยก็คงจะไม่ไปไหนนะครับชีวิตก็อยู่อย่างนั้นเองรอวัน จะบอกว่าไงดีอะรอวัน สุดท้ายของชีวิตทำนองนั้น เขาก็มีการทำดัชนีภาพลักษณ์การคอร์รัปชันนะครับโดยองค์กรเพื่อความโปร่งใสนานาชาติซึ่ง มีการจัดทำดัชนีที่ว่านี้ไปเมื่อปี 2556 เพื่อจะชี้ว่าประเทศไทยนั้นได้คะแนนความโปร่งใส เพียงแค่เท่าไหร่ไหมครับ คุณฟังลองเดาสิครับ จากคะแนนเต็มร้อย ได้คะแนนความโปร่งใสเพียงแค่ 35 คะแนนเท่านั้นเอง ต้องบอกว่าเย้ สุดยอดเลยนะครับตัวเลขนี้35 คะแนนยังไม่ถึงครึ่งเลย แล้วก็อยู่ในอันดับ 102อย่าเพิ่งดีใจนะครับ102 จาก 177 ประเทศที่ทำการสำรวจ เห็นไหมครับ เหมือนเราสอบนักเรียนทั้งหมด 177 คนเราได้ที่ 102 นะครับ ดูแล้วเป็นตัวเลขที่จะบอกว่าน่าภูมิใจหรือไม่คุณฟังก็ลองคิดเอากันแล้วกันนะครับ ซึ่งตัวเลขนี้ก็เหมือนกับเป็นกระจกสะท้อนให้คนไทย ทั้งหลายต้องหันมาดูตัวเองกันแล้วนะครับ ซึ่งถึงที่สุดแล้วเนี่ยผู้ที่เป็น บ่อนทำลายความมั่นคงของชาติ ถ้าเราจะมองดูแล้วเราบอกว่าเอ๊ะเป็นพวก โจรก่อการร้ายหรือเปล่าเป็นพวกศัตรูที่จะมารุกรานประเทศหรือไม่อย่างไร ซึ่งอันนั้นเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดจากคนในชาติด้วยกันที่มีพฤติกรรมลักษณะแบบนี้แล้วเนี่ยคนประเภทนี้ ต้องบอกว่าเขาใช้คำว่าทรยศเลยนะครับถึงขนาดนั้นเลยซึ่งศัตรูภายนอกนั้นก็คงจะไม่เท่าไหร่หรอกแต่ว่าศัตรูภายในก็คือคนภายในประเทศกันเองเนี่ยนะครับ ที่ เรียกว่าเป็นตัว บ่อนทำลายประเทศของเรากันเอง ซึ่งภาพของการทุจริตคอร์รัปชันนั้นก็มักจะปรากฏอยู่ พอเราพูดถึงทุจริตคอร์รัปชันเรามักจะนึกถึง พรรคการเมืองนักการเมืองนะครับ ที่ขึ้นมาเสวยอำนาจแล้วก็มีพฤติกรรมทางด้านมืด แสดงออกมาให้เห็นอยู่เสมอ แหมพูดอย่างนี้แล้วบรรดานักการเมืองหรือพรรคการเมืองต่างๆก็คงจะออกมาปฏิเสธกันอันนี้โดยหลักการนะครับว่ากันไปตามหลักการส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบนั้นแต่จริงๆแล้วเนี่ย ก็คงจะไม่ใช่ ทั้งหมดทีเดียวพูดกันง่ายๆนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วเรามักจะมองไปถึงบุคคลที่เขา อยู่ในสถานภาพที่จะเอื้ออำนวยหรือว่าเอื้อประโยชน์ให้ตัวเองนั้นได้แสวงหาประโยชน์จากการทุจริตคอร์รัปชันได้นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าจะมองว่าอย่างชาวบ้านคนเดินดินธรรมดาทั่วไปนั้นจะไปทุจริตคอร์รัปชันได้ไหม ก็สามารถทำได้ก็คงจะทำได้นะครับแต่ว่ามันก็คงจะ แหมจะบอกว่ายังไงก็คงจะยากหน่อยหรือว่ามีปริมาณที่น้อยหน่อยหรือว่าคงจะไม่มีโอกาสที่จะทำแบบนั้นสักเท่าไหร่นั่นเองนะครับ เอาละครับแหมวันนี้เราว่ากัน คุณผู้ฟังอย่าเพิ่งซีเรียสเกินไปนะครับตอนนี้เราก็พูดถึงข้อมูลหรือว่าข้อเท็จจริงที่มันเกิดขึ้นนะครับความเสียหายต่างๆว่าหลังจากการทุจริตคอร์รัปชันแล้วมันก่อให้เกิดความเสียหายอย่างไรกันบ้าง เวลาก็ เป๊ะพอดีเลยนะครับเดี๋ยวไม่เป็นไร ในสัปดาห์หน้าเราก็จะมาว่ากันต่อนะครับในเรื่องของ ความเสียหายที่เกิดจากการทุจริตคอร์รัปชันนั้นมันก่อให้เกิดความ ผลกระทบต่อประเทศชาติของเราอย่างไรนะครับซึ่งเราจะต้องนำมาสู่การปฏิรูปนั่นเองนะครับ วันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับแล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สวัสดีครับ
10 นาทีมีคำตอบ โดยนายปฏิรูป
สาระน่ารู้กับสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม โดยพันเอกทวี